วิธีการแก้ ไฟล์ Excel ที่เข้ารหัสนะครับ
อืม
มันจะแก้เวลาไม่ได้ครับเขาล็อกไว้
มันจะมีคนปนๆอยู่
ติด password ติดชีต
มันไม่นานหรอก ไม่
เนี่ยปัดติด
ข้าง
password นะ
ข้างเขาทำนา
วิธีการแก้เนี่ย เราก็จะกด Alt
มันเลยปนๆอยู่
เอฟ สิบเอ็ด
เห็นไหมมันมีเม็ดขาวๆขาวๆ
จากนั้นก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา จากนั้นก็ดูชีตที่แปดเมื่อกี้ครับที่เราจะแก้
อะไร ไอ้หวานเข้านามึงเหรอ
จากนั้นก็
ไม่ใช่
วางโค้ดลงไป
มันเป็นนาข้าวเหนียวข้างๆไง
มันเป็นที่รถเกี่ยวข้าวเปล่าวะ
จากนั้นก็กดตัวเนี่ย เอฟ ห้า
เป็นไปด้วยเลย
มันเป็นที่รถเกี่ยวข้าวหรือไม่ก็
อ่ะแค่นี้ครับ
ตรงที่เขาไอ้นี่ข้าว
จากนั้นก็มาดู
สีข้าวเปล่า
อ่ะแก้ได้แล้ว
เขาเรียกอะไรข้าวแกมอะข้าวคนอะ
แค่นี้ครับ
มันเป็นตรงที่เราไปทำไอ้นี่มันไง
แก้เสร็จแล้วก็ อยากได้เวลาอะไร
สีข้าวสี
สิบสองจุดศูนย์ศูนย์
แกตากแห้งเกินแม่ผมอ่ะ ทีเนี้ยเวลาสีมัน
เป็นมันหักเหรอ
มันเม็ดมันหัก
จุด ศูนย์ศูนย์
ของไอ้ในโต๊ะตรงเนี้ยของขวัญปะ
จากนั้นก็กด save
แล้วเนี่ยไอ้
แค่นี้ครับ จากจากนั้นก็ปิด
ยายแฟนผมอ่ะตากแบบ เข้าโรงสีปุ๊บกลายเป็นข้าวไอ้เนี่ยเขาเรียก
จบแค่นี้ครับ